I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy, think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me, I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirst.
สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมนะครับ Morethirteen อีกแล้วนะครับวันนี้พาเพื่อนๆนักตกปลานะครับมาเปลี่ยนบรรยากาศเป็นการตกปลากระพงบ่อน้ำเค็มนะครับน้ำก่อย ก็ถือว่าเค็มเลยแหละ ก็ปลาในขนาดไซส์เดียวกันกับปลาน้ำจืดปลากระพงที่อยู่ในน้ำเค็มจะ สู้ได้สนุกกว่าเหมือนแรงเขาเยอะกว่านะในความคิดส่วนตัวผมนะครับก็วันนี้จะมาตกในชุดสปินเนาะจะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนบรรยากาศมั่งวันนี้มานั่งเคาะนะครับ ในบรรยากาศวันสงกรานต์นะครับไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็ใช้เวลาเล็กน้อยนะครับเพื่อที่จะมาตกปลานะครับชุดที่ใช้ก็จะเป็นรอกเบอร์พันนะครับแล้วก็คันจะเป็น L นะครับเป็น light เนาะไม่ใช่เป็น ultralight นะครับเป็น L weight ก็อยู่ที่ 4-8 นะครับ6ฟุต3สาย PE ก็ 0.6 เนาะช็อคหน้าก็15ปอนด์นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามชมผลงานกันครับวันนี้ ตกปลากระพงในวันสงกรานต์ครับไปติดตามชมกันครับ โอเคครับเพื่อนๆไม้แรกก็ <coughs> micro jig ก่อนเลยนะครับ ลองตีดูก่อน ไม่ได้ใช้สปินนานแล้วนะครับส่วนมากจะใช้แต่ bait นะครับ ลองเคาะดู เดี๋ยวนี้บ่อ VIP ดีขึ้นเยอะนะครับ พื้นมีร่มให้ห้องน้ำสะอาด ปกติจะตกบ่อทัวร์นะแต่ว่าวันนี้จะมาลองชุดอุปกรณ์ขนาดเล็กนะครับก็จะตกบ่อตกเล่นธรรมดา จะแห้วอีกหรือเปล่าครับคลิปนี้ครับ <laughs> โดนแล้วครับ โอ้ยไซส์น่ารัก Gripper ไม่ได้ โอเค ได้แล้วนะครับ นี่กระพงวันสงกรานต์นะครับได้แล้วนะครับตัวแรกนะครับ ก็ <coughs> ด้วยการเคาะกระดี่นะครับเคาะมาสักพักนะครับกว่าจะโดนนะครับ โอ้ยรอแถวแล้วนะครับเพื่อนๆ ตัวต่อไปนะครับต้องรอดูนะครับ นั่งเมาส์อยู่นานเหมือนกันนะครับ <laughs> ตัวที่สองไซส์นี้ gripper อยู่ไหน ดิ้นครับดิ้นครับโอ้ โอเค เรียบร้อยครับ อีกหนึ่งตัวนะครับก็ดีนะครับตัวนี้ 3.5 วันนี้น่าจะ จบด้วยกระดี่นะครับเพื่อนๆ โอเค ก็ทำการปล่อยนะครับ ก็เริ่ม ปลาเริ่มทำงานแล้วนะครับ ไม่แห้วแล้วนะเพื่อนๆนะ <laughs> ก็จำสเต็ปการเคาะไว้นะครับ ว่าปลากินจังหวะไหนเนาะ แล้วมันก็จะกินใน step คล้ายๆเดิมๆนะครับเพื่อนๆเคาะคล้ายๆเดิมๆหรือนั้นถ้าเราไม่มั่นใจก็เปลี่ยนสีเหยื่อ ตอนนี้ก็ ใกล้เวลาจะ กลับบ้านแล้วนะครับวันนี้ก็ถือว่าสำเร็จนะครับ <laughs> วันนี้ได้หลายตัวนะครับหลุดไปก็หลายตัวเหมือนกันนะครับ หลุดนะครับเพื่อนๆโอ้ย หนูจะได้ปลาหมอแล้วนะครับ โอ้นะครับตัวที่3มาแล้วนะครับ แหม ก็ดีนะครับ แหมไซส์นี้กำลังมันเลยครับ ปลากระพงนะครับกระดี 3.5 โอเคนี่ปล่อยนะครับ โอเค ต่อครับผม ตอนนี้นะครับก็ กระดี่นะครับ 2.5 3.5 นะครับมีสุดที่เป็นไม่ดังเลยตัวแต่กระดี่นะครับ ปลายางก็ จุด ก็เงียบไปเลยนะครับ คือลงปลาปลานิลมั้ง ก็เดี๋ยวรออีกสักพักนะครับแล้วก็ได้เวลากลับบ้านแล้วก็ถือว่าวันนี้ประสบความสำเร็จนะครับ มาพักผ่อน ช่วงวันสงกรานต์นะครับเพื่อนๆอาจจะออกต่างจังหวัดกันนะครับ รอ ให้สถานการณ์ ก่อนนะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนก็ เคาะกระดี่นะครับ 2.5 3.5 นะ micro jig วันนี้ไม่เอาเลยผมโดนแต่กระดี่นะวันนี้นะ ปลายางก็มีดูดตุ๊บ แล้วก็เงียบไปเลยนะครับ เพิ่งลงปลาใหม่ด้วยมั้ง <laughs> ก็เดี๋ยวลองอีกสักพักนะครับแล้วก็ได้เวลากลับบ้านแล้วก็ถือว่าวันนี้ประสบความสำเร็จนะครับ มาพักผ่อน วันช่วงวันสงกรานต์นะครับเพื่อนๆอาจจะออกต่างจังหวัดกันนะครับแต่ผม รอ ให้สถานการณ์มันเงียบๆก่อนแล้วค่อยไปเที่ยวนะครับตอนคนน้อยๆ กัดยากไหมครับน้าวันนี้ มากนะครับ <laughs> ผมปักหลักผมไม่ไปไหนแล้วเดี๋ยวกลับบ้านดีกว่า ก็นะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านนะวันนี้ก็ถือว่าไม่แห้วนะครับ ได้ 4-5 ตัวนะวันนี้นะ แต่รอบบ่อก็มีเงียบมีเงาๆนะ นี่มีพูดขู่ด้วยอาจจะนี้อันนี้เรื่องจริงเพื่อนๆแต่ว่ากินแต่กระดี่นะครับ ก็วันนี้ก็ จะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนบรรยากาศมั้งเนาะ มาสถานที่แปลกๆใหม่ๆบ้างแล้วก็มาลองเล่นน้ำเค็มละกันเดี๋ยวผมจะมีคลิป สอนวิธีล้างทำความสะอาดลอกและคันเบื้องต้นนะครับสำหรับการไปเล่นน้ำเค็มเนาะ แล้วก็เพื่อนๆคอยรับชมต่อ ละกันว่าผมจะมี กิจกรรมหรือว่ามีคลิปการตกปลาไปตกปลาที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ติดตามไว้นะครับสำหรับผมคลิปนี้ Morethirteen ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วคลิปหน้าเรามาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ สวัสดีวันสงกรานต์ด้วยใช่ปะสวัสดีวันสงกรานต์ด้วยครับผม สวัสดีครับ
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat it.
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy, think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me, I know most are festering. Negativity is a plague for the Weak, no mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic, you can't stop it. It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic.